สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับกุ้งกิ้งแล้วนะคะใน stylechonneeh ค่ะวันนี้นะคะกุ้งกิ้งจะมาทำ first impression slash review นะคะกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะที่รู้สึกว่ามีคนพูดถึงหลายคนนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็เห็นในแคตตาล็อกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะก็คือตัวนี้เลยจึง Mistine Supermodel นะคะ Miracle Lash Mascara นั่นเองซึ่งมีพี่พลอยเชิญมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะวันนี้ก็จะมาทำรีวิวตัวนี้เนาะเพราะพอดีว่าช่วงนี้ก็หาพวก Mascara ใหม่ๆมาลองใช้ดูเนาะ ก็คือมีสองด้านนะคะนี่ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยตาย first impression จริงๆนะจ๊ะนี่นะคะก็จะเป็น Mascara ที่มีสองด้านด้านหนึ่งนะคะเป็นสีดำๆธรรมดาแบบนี้ หัวแปรงก็เป็นฟูๆนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะและอีกด้านหนึ่งเป็นไฟเบอร์สีขาวๆแบบนี้ อู้มันเป็นไฟเบอร์จริงๆแกเป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์เลยอะเป็นขนๆสีขาวๆเลยนะคะโอเคเรามาอ่านคำเคลมเขากันดีกว่านะว่าเขาพูดไว้ว่าไงเขาบอกว่า Mascara สุดล้ำนะคะสูตรล้างออกง่ายสวยครบสองด้านในแท่งเดียวเขาบอกว่าขนตายาวขึ้นทันที สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะทำได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะคะคือตอนนี้คุณกิ้งก็แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดัดขนตาไว้แล้วนะคะ อ่ะฮะ เขาบอกว่าชั้นแรกให้เราใช้ด้านสีดำเนี่ยก่อนนะคะ หนึ่งรอบ เขาไม่ได้บอกนะว่ากันน้ำหรือไม่กันน้ำอ่ะแต่เขาบอกว่าเป็นสูตรล้างออกง่าย หืม เฮ้ยมันยาวขึ้นจริงๆนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่ด้านเดียวก็ นะ อันนี้คือหนึ่งชั้นนะคะของด้านสีดำ อืมเอาละปัญหามีอยู่ตรงที่ว่า Mascara ทั่วไปที่กุ้งกิ้งใช้นะคะคือมันต้องกันน้ำ Mascara ที่กุ้งกิ้งจะชอบได้เนี่ยมันจะต้องเป็นประเภทที่ว่าจะไม่ทำให้ขนตาที่ดัดไว้ของกุ้งกิ้งมันตกลงมาแต่สังเกตได้เลยว่าตอนนี้ด้านนี้ที่ปัดคือตกลงมาเรียบร้อยแล้วนะขนตาที่ดัดไว้เนี่ยคือไม่งอนเหมือนตอนแรกที่ดัดไว้เห็นไหมลองอีกชั้นหนึ่งนะคะคือใช้ชั้นที่เป็นด้านสีขาวแบบนี้ โอ้ แกมันแปลกๆตลกดีอ่ะ <laughs> มันเป็นไฟเบอร์ขนขนเลยนะคะโอ้ตกใจเกิดมาก็ไม่เคยใช้อะไรแบบนี้มาก่อน ก็ปัดไฟเบอร์นี่นะคะก็เพื่อเพิ่มเพิ่มความยาวให้กับขนตามันบอกให้ปัดปลายขนตานะคะฉันก็ปัดไปเต็มที่เลยทั้งขนตาเลยนะคะเราบอกให้ปัดบริเวณปลายขนตานะ แล้วก็ปัดซ้ำอีกรอบนะคะด้วยด้านสีดำอีกรอบหนึ่งบริเวณปลายขนตาเช่นกันนะ เขาบอกมันจะเพิ่มความยาว เฮ้ย มันยาวขึ้นจริงอะ ยาวขึ้นแล้วก็หนามากด้วยนะคะ เออ คือยาวขึ้นเลยอะ ไฟเบอร์มันเข้าไปในตาปะเนี่ย ยาวแล้วก็เออค่อนข้างจะมี volume มีความหนาด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ได้ออกมาแล้ว เฮ้ย คุณกี้ว่ามันดูดีเลยอะ แต่เหมือนไฟเบอร์จะเข้าตาเบาๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้กุ้งกิ้งใช้ไฟเบอร์คือไม่ได้แค่ต่อบริเวณปลายขนตานะกุ้งกิ้งปัดถึงข้างล่างเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าเออมันจะช่วยเรื่อง volume ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ออกมาค่อนข้างจะหนาแล้วก็ยาวขึ้นด้วยนะคะ ใช่ไหมไหนลองกับไฟเบอร์อีกชั้นหนึ่งนะต่อขนตาอีกรอบนึง ยูเฮ้ยมันยาวขึ้นอีกอ่ะ คือพอปัดปัดไฟเบอร์เข้าไปอีกชั้นนะคะ มันก็ยาวขึ้นอีก เปรียบเทียบกันสองข้างนะคะ ด้านนี้คือด้านที่ใช้ Mistine Supermodel เนาะ แล้วก็ด้านนี้คือด้านที่ไม่ได้ใช้นะคะ เออ ยาวขึ้นเยอะเลยนะ จากตอนแรกที่หญิงคิดว่าเฮ้ยขนตาที่ดัดไว้ตกลงมาหมดนะคะ แต่ปรากฏว่าพอปัดปัดไปเออเรารู้สึกว่ามันก็เห็นขนตาชัดบึ้มสะบึมเฮ่อยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้งอนแบบที่กุ้งกิ้งชอบเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาปัดข้างหนึ่งเนาะ ดูกันชัดๆอีกทีนะคะว่าความโค้งงอนจะยังอยู่ไหม คือด้านนี้ดัดไว้ค่อนข้างงอนเลยนะคะ เออ เออข้างนี้ก็ไม่ค่อยตกลงมาเท่าไหร่นะ เออแต่ตกอยู่ <laughs> ตกจากตอนแรกนะคะ คือไม่งอนเท่าตอนแรก เออมันก็ค่อยๆตกลงมา แต่ว่าก็ไม่ตกจนสุดนะ คือไม่ไม่กลับมาตรงซะทีเดียว ก็ยังมีในส่วนของความงอนเหลืออยู่นะจ๊ะ ปัดไฟเบอร์นะ แล้วก็ปัดสีดำอีกรอบ อืม โอเค เอาใหม่คุณกิ้งรู้สึกว่าความงอน เออ มันยังงอนอยู่นะ ยังยังมีความงอนหลงเหลืออยู่ อาจจะเป็นด้วยความยาวของขนตาที่แบบโอเค มันเพิ่มขึ้นด้วยมั้งคะ ปัดหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็อันนี้คือปัดสองรอบเนาะ เดี๋ยวคุณกิ้งจะปัดข้างนี้ซ้ำอีกรอบนะ มันจะได้เท่าๆกัน คือยาวมาก คือยูคือแบบคุณกิ้งก็จะปัดจนกว่าคุณกิ้งจะได้ความยาวที่พึงพอใจนะคะ ประมาณนี้ นะ ตอนออกมาก็ก็ก็จะมีเยิ้มๆนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ไม่ใช่บิ๊กดีลแค่โชว์ให้ดูเฉย ก็ได้ออกมาดังนี้นะจ๊ะ เฮ้ย คือแบบยาวมาก ไม่ต้องติดขนตาปลอม <laughs> เฮ้ย it's a miracle จริงๆ แกมัน miracle อยู่จริงๆอะ miracle mascara นะคะ คือไม่ต้องติดขนตาปลอมเลยอะ อันนี้คือที่กุ้งกิ้งปัด คือกุ้งกิ้งก็ปัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความยาวที่พอใจนะคะ แต่ว่าก็คือเน้นลงไฟเบอร์ไปสองรอบ ก็ได้ความยาวออกมาแบบนี้นะคะ ตอนแรกคือสิ่งที่กุ้งกิ้งกังวลที่สุดในเวลาเลือก Mascara ค่ะกุ้งกิ้งจะ expect อยู่อย่างหนึ่งคือมันจะต้องไม่ทำให้ขนตากุ้งกิ้งอะกลับมาตรงเหมือนเดิม เพราะเวลาขนตากุ้งกิ้งตรงนะ คือมันทิ่มลงเลยนะคะ มันมันไม่มีความโค้งงอนใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Mascara นั้นไม่ช่วยเรื่องความงอนของขนตาเนี่ย มันก็จะไม่ช่วยให้ดวงตาดูแปลกแตกต่างจากเดิม ถึงแม้จะยาวสักแค่ไหนแต่ทิ่มลงมันก็ไม่โอเคเนาะแต่ปรากฏว่าพอลองกับเจ้าตัวนี้นะคะ ตอนแรกเมื่อกี้คิดว่าเออมันมันเหมือนมันจะทิ่มลงนิดนึง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ คือมันมีน้ำหนักของ Mascara อยู่นะคะ มันทำให้ขนตาเนี่ยตกลงมาจากที่ดัดลงเล็กน้อย แต่เวลาพอปัดไปสักพักก็คือเมื่อความยาวเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นความโค้งงอนเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงด้วยความที่ขนตามันยาวมากเลยเนี่ย มันก็ทำให้แบบคือยังไงก็เห็นยังไงก็เห็นขนตาชั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้ผลงานออกมาดังนี้ บอกไว้ในส่วนของการปัดครั้งแรกนะ ก็จะบอกเลยว่าชื่นชอบ ณ เวลานี้คือโอเค ชื่นชอบเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าขนตายาวมากจริงๆ ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็มันจะดีกว่านี้นะคะ ถ้ามันงอนกว่านี้ แต่อันนี้ก็โอเค โอเคอยู่นะ ไม่ไม่ไม่แย่ขนาดนั้น เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าระหว่างวันเขาเลอะไหมไหลไหมหรือว่ามีการหลุดลอกอะไรอย่างไร เดี๋ยวก็เราจะมาเช็คกันอีกทีหลังจากนี้เนาะตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยง สี่สิบสาม นาทีเนาะก็เกือบเกือบบ่ายโมงและกุ้งกิ้งก็จะดูเขาไปตลอดทั้งวันนะคะว่าจะมีอาการเลอะไหลเปรอะเปื้อนแพนดงแพนด้าไหมอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดกันเนาะแต่กุ้งกิ้งว่าอาจจะไม่กันน้ำเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ค่ะก็ตอนนี้กุ้งกิ้งกลับมาอัปเดตแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกับอีกแปดนาทีนะคะเออมันโทรศัพท์มันใช้อยู่นะคะ เที่ยงคืนกับอีกเก้านาทีนะคะ ก็สิบกว่าชั่วโมงด้วยกัน สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ ก็ณเวลานี้นะคะบอกได้เลยว่ามันไม่ทำให้กุ้งกิ้งแพนด้าเนาะขนตานะคะอยู่ยงยั่งยืนคงกระพันนะคะ อาจจะมีแบบเศษของ Mascara เล็กๆลงมาที่ใต้ตาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนิดเดียวเลยนะคะ ก็คือมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรือว่าน่าเกลียดใดๆทั้งสิ้น เขาไม่ได้เคลมมานะคะว่ากันน้ำแต่พอใช้แล้วไม่เกิดอาการแพนด้าเนาะถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับเจ้า Mistine Supermodel ตัวนี้จะให้คะแนนความประทับใจนะคะ จะบอกเลยว่ามันดูสวยงามมากนะขนตาดูแบบไม่ต้องติดขนตาปลอมเลยนะคะ ก็ดีเลยอะถามว่ามันเสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาบอกไหมมันก็อาจจะแบบประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ถ้าเกิดมัน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นระดับความยาวของขนตาสี่เท่าจากของเดิมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออมันก็อาจจะเป็นไปได้อยู่นะเออก็อาจจะสี่เท่าของเดิมก็เป็นไปได้อยู่ก็ก็สามารถเพิ่มให้ให้ยาวขนาดนั้นได้อยู่นะถือว่าปลาบปลื้มใจนะคะขอให้คะแนนเอาจริงกุ้งกิ้งขอให้คะแนนอยู่ที่ สี่จุดห้า เต็มห้าละกันโดยรวมเพราะว่าอาอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าเวลากุ้งกิ้งจะเลือก Mascara เนี่ยกุ้งกิ้งจะชอบ Mascara ที่ทำให้ขนตาดูงอนด้วยเจ้าตัวนี้คือโอเคยังมีความโค้งงอนอยู่ของขนตานะคะแต่ว่ามันก็ความงอนหลังจากดัดหลังจากที่ดัดแล้วเนี่ยเวลาปัดไปแล้วมันก็ตกลงมานิดหน่อยนะคะมันไม่งอนเท่าตอนที่ดัดหักคะแนนออกไปนิดเดียวค่ะนอกนั้นก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะจ๊ะโอเคลืมบอกราคากันนะคะกิ้งซื้อมาจาก eve and boy นะคะราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทถือว่าเป็นราคาที่แบบโอ้โหถูกมากๆนะคะกิ้งไม่แน่ใจว่าในแคตตาล็อกหรือว่าที่อื่นขายเท่าไหร่นะคะแต่กิ้งคิดว่าโอเคราคาที่ซื้อมาจาก eve and boy เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่าที่จะพิจารณาแล้วก็กุ้งกิ้งว่ามันก็สมกับคำล่ำลือที่เขาว่ากันว่ามันดีนะคะแล้วก็สมกับที่เขามียอดขายทะลุหนึ่งล้านชิ้นไปแล้วนะจ๊ะแล้วนอกจากนั้นกุ้งกิ้งเห็นด้วยว่าเหมือนเขาจะได้รับรางวัลจากนิตยสารแพรวด้วยเนาะก็แปลว่านางก็เลิศจริงๆนะจ๊ะถือว่าโอเคเบยหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกับคลิปวิดีโอรีวิวนะคะเจ้า Mistine Supermodel Miracle Mascara ใช่ไหมฉันจำชื่อไม่ค่อยได้แหละ <laughs> หวังว่าจะถูกใจกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็เข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage รวมถึง follow Instagram กันด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย